สวัสดีสวีดัตพบกับดำดงไอ้ดงดำไอ้ดำดงมาถูกแล้วที่ Toyota GND Chonburi วันนี้เรามาพบกับไอ้ตัวนี้เลย Hilux Champ ได้ตู้สวยๆแบบนี้เลยเราทำให้ครบเป็นไงสวยใช่ปะสวยใช่หรือเปล่า สวยหรือเปล่าดูสิดูสิ
ประตูเปิดได้สามทางด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลัง
พร้อมเคาน์เตอร์แบบนี้นะจ๊ะ มีซิงค์สวยๆแบบนี้ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเป็นไงล่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายได้เลย มีที่เปิดปิดจ้าเปิดปิดได้จ้าเก็บของได้อย่างเยอะเลยจ้า สวยไหมล่ะจ้า
เกียร์เป็นแบบออโต้นะจ๊ะขับได้ง่ายๆเลยจ้า
มาพร้อมแคมเปญพิเศษออกรถ All New Hilux Champ วันนี้
ที่โตโต้จีเอ็นดีออกรถเพียง
แปดร้อยบาทเท่านั้น จองมันเลยหนูไหวอยู่แล้ว